เคยสงสัยไหมว่า แมวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในอาณาจักรอียิปต์ได้อย่างไร การที่แมวกลายเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ในอียิปต์นั้น มีรากฐานมาจากประโยชน์ที่พวกมันนำมาให้ ชาวอียิปต์โบราณพบว่าแมวมีความสามารถพิเศษในการจับหนู และป้องกันข้าวสาลีจากการถูกทำลาย นอกจากนี้แมวยังถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของเทพบัสเตต เทพีแห่งบ้านและความอบอุ่น ซึ่งทำให้แมวกลายเป็นสัตว์ที่ได้รับการเคารพบูชาและปกป้อง ที่น่าสนใจคือ ในช่วงที่อียิปต์โบราณรุ่งเรือง การฆ่าแมวนั้นถือเป็นอาชญากรรมที่รุนแรงมาก ถึงขั้นที่ว่าผู้กระทำผิดจะได้รับโทษประหาร นี่แสดงถึงความสำคัญของแมวในสังคมอียิปต์ แม้ในปัจจุบัน แมวไม่ใช่สัตว์ศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป แต่ความน่ารักและขี้อ้อนของพวกมันยังคงทำให้แมวเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมทั่วโลก ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ